สวัสดีครับพี่น้อง สำหรับเช้ามื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศฟ้าครึมๆพี่น้องเนาะ ออกมาเล่นน้ำทงน้ำทาน้ำไห้น้ำนาพี่น้อง เขาเขียวงามเขากำลังสิ มันแก่แล้วพี่น้อง มันแก่มันเออ เขามันมันแบบว่ามอสิถอกแล้วพี่น้องเอาผ้ามาเล่นมาเก็บกุ้งเก็บหอยเก็บกุ้งเก็บซิว ปลาขอนเด้ ก็สิมีบ่มีครับพี่น้องพาไปเบิ่งพี่น้อง นี่ก็มาเก็บ กุ้งเอาหอยพี่น้องมาเล่นทงเล่นนา ตอนเช้าๆพี่น้อง อีปู กระปูกระปูใหญ่พี่น้องกระปูกระ กระปูน้อยสมัยตะกี้บ่มี เอ่อมีหลายแต่เดี๋ยวนี้มันเป็นกระปูใหญ่กระปู นี่ครับพี่น้อง พันธุ์นี่มันพันธุ์ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้อง ปูกำใหญ่ปูกำโค้งใหญ่ มาเก็บหอย ออกไปเบิ่งนาพี่น้อง ครับนี่ก็เป็นเขาพันเตี้ย เขาพันเตี้ย ขั้นที่ใส่กอกหกสูงก็ได้อยู่ แต่ว่าเขากอกหกสูงนี่ย่ำลาจังน้อยมันก็เป็นมันก็ล่มเนาะพี่น้องเนาะ มันล่ม มันสูงหลายมันก็ล่ม เพิ่นได้จัดหาเขาพันเตี้ยพากันใส่เตี้ยใส่ อ่านั่น พันสูงแล้วมันก็ ล่มพาดกันแท้นะ ย่ำลาลามา กำปูกะไว้ไว้ครับลากลากพี่น้อง กันเฮา ติ่งน้ำได้ก็แล่นหนีเอาบ่ทัน นี่ครับตัวหนึ่ง ครับไว้ครับ แล่นไว้อีดิ นี่พี่น้อง อาจจะปู ปูหน้าหน่อยๆข้าวตะกี้บ่มีหรอกมีมีแต่ปูใหญ่ๆสมัยนี้ปูพันธุ์ใหญ่ กำพงใหญ่ๆนะครับ เขาพันเตี่ยเบิดพี่น้องนี่สมัยนี้ ว่าพี่น้องเพิ่นยกเลิกเขากอคอหกสูงแล้วมาใส่เขากอคอหกเตี้ยพี่น้อง เบิดทงมัดนะ ล่ม จ้างคนเกี่ยวก็บ่ได้หลายพี่น้อง เอารถเกี่ยวเขาเจ้าก็เกี่ยวยากมันล่มแล้วก็ มันหล่นมันตก เหียหล่นเป็นห่วงหล่นเป็นเม็ดทุกอย่างครับพี่น้องคันทาเอาเขากอหกสูงใส่ เศร้าให้เศร้าหน้าของเฮาสมัยนี้ก็ ท่านสมัยขึ้นเรื่อยพี่น้อง ถ้ากันเอารุ่นเตี้ยๆมาใส่ เขาไต่คะน้าเดี๋ยวนี้สิเพียงเอว สิเพียงหัวเข่าเท่านั้นตะกี้ไต่คะน้าถ่วมหัวพอแล้วพี่น้องเอ้ย ถ่วมหัวยืนมือบ่เห็นพุ่น หอยก็มีพี่น้องหอยก็หลายอยู่ หอยเชอรี่ หอยเชอรี่ก็หลาย เก็บหอย เขาหน้าหยอดเบิดพี่น้องเอ้ยสมัยนี้ เฮ็ดหน้าหยอดกัน เลี้ยงเขาปน เขายังว่ามาปน เขาเจ้าวะ มาเล่นทงเล่นน้าพี่น้อง บรรยากาศเศร้าๆ ไม่ได้ขาไม่กันสั้นมากนะพี่น้อง ภาพก็ที่สั้นแน่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ มาเลาะเล่นน้ำไห้น้ำนา บุปผามันปลาเขาไปตามนี่พี่น้องเอ้ยจากสิไปใส่ในเมืองในนาก็ไปยาก ก็มาเล่นทง เมื่อเสาร์มากเลย อยู่ตามให้ตาม หน้านี่แหละพี่น้อง ผู้ใดคิดฮอดบ้านคิดฮอดให้คิดฮอดหน้าก็เบิ่งคลิปนี้เอาเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายทอดถ่ายทำ บรรยากาศตรงไหนตรงหน้าไปเบิ่ง ทุกเวลา ทุกมื้อทุกเดือนทุกปี ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์จากอีสานบ้านนาของเฮา นำภาพบรรยากาศ ซื่อๆดอกครับพี่น้อง แบบว่า ผู้ใดคิดฮอดบ้านคิดฮอด ตรงให้ตรงหน้าก็เบิ่งคลิปนี้เอาเด้อพี่น้องเด้อ ก็บ่ได้ไปเที่ยวในเมืองในนาทางใด ยุคโรคระบาดนะครับพี่น้อง ผู้ใดก็ย่านไปมาทางใดก็ได้บ่น่าสิเกิด ขึ้นนำในโลกนี้เนาะพี่น้องเนาะคือบ่ฝันว่าสิมีใน โลกนี้สำหรับ โรคโควิดหรือว่าโรคไวรัส โควิดเฮานี่พี่น้องเนาะ อย่าประมาทเด้อพี่น้องเด้อมาเล่นน้ำไห้น้ำนาก็ดีกว่าสิไปอยู่ในบ้าน ดีกว่าสิไปในเมืองในนาเนาะพี่น้องเนาะ ซุ่มซ่อนแออัดที่ใดแห่งละมืออันตรายพี่น้องถ้าเป็นแล้วมันยากยากพี่น้อง ติดต่อกัน ไปกักตนกักตัวเสียเวลาเวลาพี่น้องเอ้ย มาเล่นน้ำทงไห้ทงนาบรรยากาศดีๆคือตัวผู้ขานี่ ทงไห้ทงนาน้ำเขาน้ำป่าน้ำเจียงไห้ทงนาไปซั่นแหละ นี่มาหาเล่นยามมื้อเช้านะครับพี่น้อง อีกบ่โดนได้พี่น้องสิได้เกี่ยวเขา อีกบ่โดนบ่นานเขาก็ สิถอกห่วงเดี๋ยวนี้มันกำลังสิถอกดอกคาเนาะครับพี่น้องเนาะมันก่ายมันแล้ว สิถอกดอกคาแล้ว พี่น้อง ทราบมาเราเบิ่งมื้อนี้ เขามันก็ แก่พร้อมที่จะถอกดอกคาเป็นห่วงเป็นจังน้อยก็เลี้ยงเต็มทุ่งพี่น้อง เราให้นอนหน้าเล่นพี่น้องเนาะ ก็สิพอดีแล้ววะปีนี้ เขาบ่สูงปานใดพี่น้อง สุปีมันสูงอีหลี ลมพาดคะน้าแล้วก็รถเกี่ยวก็เกี่ยวยาก เขาหยอดเด้อพี่น้องเด้อนี่ บ่แม่นหน้าดำเป็นหน้าหยอดบ่แม่นแล้วก็บ่แม่นหน้าหวานก็ต้นมันก็เป็นกกเป็นกอคือกันคล้ายๆกับดำพี่น้องนี่ เป็นกกเป็นกอเป็น แนวเป็นแถวเป็นสั้นกันอยู่ ก็ดีอยู่คือกันเนาะครับพี่น้องเนาะพันธุ์อีเตี้ย เสียเสียงเล็บพี่น้อง พันเตี้ยเสียเสียงเล็บมันหลายพันอยู่ครับพี่น้องก่อกหกก็เลย ภาพบรรยากาศ เศร้าๆฟ้าครึมๆพี่น้องมื้อนี้ได้ยินข่าวว่าพายุสิเข้าก็จักสิตกซ้ำได้ดอกพี่น้อง ถ้าฝนบ่ตก ถ้าฝนบ่ตกเนาะครับเนาะ คือแต่นี่ไปหา ออกพรรษา หรือว่าเดือน เดือนพฤศจิกานะครับเดี๋ยวนี้ก็ตุลานะครับกลางเดือนตุลา เดือนพฤศจิกาถ้าฝนบ่ตก คิดว่าคือสิบ่เต็มสมบูรณ์ปานใดข้าวหมากก็สิบ่แก่ปานใดเนาะครับเนาะก็สิบ่แก่บ่สุกเต็มหมากเต็มฮวงปานใดเพราะว่าน้ำมันขาด ช่วงเดือนพฤศจิกาช่วงเร่งหมากช่วงตุลาต่อพฤศจิกานี่พี่น้อง ถ้าฝนตกอีกจักงวดหนึ่งตกส่ำใดก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ คันถ้าบ่ตกเดี๋ยวนี้น้ำก็สิ ได้สูบน้ำนะครับสูบน้ำจากเขาเขากำลังต้องการน้ำ เขากำลังมานกำลังถอก นะครับพี่น้อง ถ้าฝนบ่ตก ฝนบ่ลงก็ เขาก็คือสิบ่ เต็มอุดมสมบูรณ์ปานใดเนาะครับบ่เต็มหมากเต็มฮวงปานใดพี่น้อง กะจังใดก็อย่านะครับพี่น้องเนาะขอวิงวอนให้ฝนตกจักหน่อย พอได้บำรุงหมากบำรุงเขาจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบไว้เพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะมาพามาเล่นทุ่ง มายามทุ่งยามนาซื่อๆดอกพี่น้องมาเบิ่งน้ำค่ามันแห้ง ก็น้ำมีพอได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ มีพอได้มีพอได้ใส่เขา ออกมาเล่นทุ่ง มามาชมบรรยากาศเล่นพี่น้องพามาย่างเล่น ครับจังใดก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะมาเยี่ยมยามถามข่าวกันน้ำทงน้ำทานะครับพามาเบิ่ง ทงเมืองทา และคลิปนี้ก็ขอสวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะครับพี่น้องเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับพี่น้อง